ท่านผู้ชมครับภาระที่ยิ่งใหญ่ของผมอยู่บนตัวผมแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คือเสื้อ60ตัว60วันที่ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตัวเองที่ค่อนข้างยากมากเพราะว่าการดูแลตัวเองแบบจริงจัง มันเรื่องใหญ่มากสำหรับของชีวิตพอสมควรแต่ถ้า เราทำและเราได้อะไรและได้กับใครโดยเฉพาะได้กับตัวเองทำไมเราจะไม่ทำล่ะครับผมรับคำท้าพี่วู้ดดี้มาแล้วนะฮะ
คุณพร้อมที่จะรับภารกิจนะฮะแปลงร่างใน 60 วันหรือว่า 60 day challenge ของเราหรือเปล่าครับบอย
รับครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีก60วันแล้วมาดูเป็นละลอกละลอกนะฮะว่าความเปลี่ยนแปลงจะขนาดไหนวันนี้มาดูก่อนดีกว่าว่า before เป็นอย่างไรบ้าง อายอ่ะ นี่คือ before นะครับ ซิกแพคไม่มาเลยอ่ะ60วัน หลังจากนี้ครับ จะต้องดีกว่านี้แน่นอน และผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ดูนะฮะให้กำลังใจผมด้วยครับ